ครับวันนี้ผม กัปตันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะ มาทุบก้อนหินนั่นเอง <laughs> ฮ่าฮ่าเฮ้ยปากดำเกินอ่ะ วันนี้ผมจะมาทุบก้อนหินครับ ก้อนหินกับไม้อันเนี้ย เฮ้ยผมจะมาทุบก้อนอิฐดิ ก้อนอิฐสร้างบ้าน ไม่ใช่ก้อนอิฐสีส้มนะ สีเทาอะสีเทา ผมได้ทุบเป็นที่เรียบร้อย อันที่เราจะทุบ เราจะไม่ได้ทุบตรงนี้นะ นี่ไม้ที่เราจะทุบนั่นเอง อันนี้คืออลูมิเนียม อันนี้คือท่อ ผมลองแล้วท่อแข็งแรงอะ ถ้าเหล็กแข็งแรงบวก1ท่อ แข็งแรงบวก2นะครับ นะ คอมเมนต์เลย ให้เวลา10 วิ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1อ่ะ เอ้ย ไป แต่มันก็10เหมือนกันเนี่ยไป นี่ที่เราจะทุบนะครับ อันแรกก็คือเราจะทุบอิฐก่อนนะครับ นะกับท่อ BBC นะเราจะทุบ ท่อ BBC นั่น นะ ครั้งเดียวแตกนะ ถ้าท่อ ทุบครั้งเดียวแตกทุกคนต้องกดไลค์มาสัก1ไลค์นะครับนะ กดติดตามด้วย เฮ้ย อุ๊ยเกือบ เอาใหม่นะ อย่าเพิ่งกดนะ นะ แตกเลย ไม่น่าเชื่อ ลองอลูมิเนียมบ้าง แต่ข้างหน้ามันเป็นพลาสติกข้างหน้าข้างหลังเป็นพลาสติก แม่นี้ กี่ครั้งเนี่ยที่ผมพูด เนี่ย ต่อไปเรามาลองไม้เลยนะครับ เหมือนไม้ลิง อันนี้ อุ้ย ไม่เข้า ไม่แตก ไม่แตกนิดเดียว มาท่อ PVC ของพวกเรา เฮ้ย แข็งแรงเกิน เฮ้ย โกโก้เว ไม่แตก แข็งแรง ทุกคนลองไปซื้อดูนะ ข้างในเป็นปูน ทุกคนลองไปซื้อดูนะครับ ผมขาย แข็งแรงชิบเลย เป็นรอยเลย ไปซื้อดูนะ และไปทำลายให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปช่องอะไรวะ จำชื่อไม่ได้ อย่าลืมกดแค่นั้นน่ะ นะ ให้มันถึง 90,000 อ่ะ ขอบคุณ สาธุ อ้าว เฮ้ย ลืมปิดกล้อง เดี๋ยวแบตหมดก่อนนะเนี่ย